สวัสดีนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาสุ่มของน้อง น้ำฟันนะคะ กล่องสุ่มนะ F หนึ่งอัน สอง สองอันร้อยนะคะ ไปเริ่มสุ่มกันเลย ไป ไป เสร็จแล้วนะคะ อ่า เป็นกล่องสุ่ม S แบบนี้เลยนะคะ เป็นแบบนี้เลยนะ เรายังไม่ให้ดูนะคะว่ามันคืออะไร แต่มันจะเป็นของน่ารักมากๆเลยนะคะ เราตั้งใจทำมากเลย ทำทั้งคืนเลยนะคะ น้องน้ำฟ้า แล้วก็มีป้ายน้องน้ำฟ้านะคะ เดี๋ยวขอพักดื่มน้ำกันนะ นี่ เมื่อกี้นะคะเราพักดื่มน้ำไปแล้ว สุ่มเอสเรา เดี๋ยวไปถึงบ้านน้องน้ำฟ้าเลยค่ะ ไป แล้วค่ะ เดี๋ยวเข้าไปในห้องกัน ถึงแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเรารอน้องน้ำฟ้ากันนะคะ มาแล้วค่ะทุกคน ไปแอบก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ เราให้ดูไม่ได้นะ ใช้กล้องหน้าอยู่ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อ่า สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ตามมายัง ตามมาเหรอ ไปดูผลการกัน ไป ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ แกะเลย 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 แกะให้น้องแกะนะคะ ไป แม่ก็แกะนะคะทุกคน สุ่มใช่ไหมกันแหละ มันคืออะไรอ่ะ คืออะไรทุกคน เบานะ เบานะ ลืมเลยค่ะ ลืมเลย ลืมตาได้เลย ลืมเลย ค่ะ อุ้ย อุ้ย น่ารักอ่ะ อุ้ย หนูชอบ ดูอันต่อไปเลย ดูอันต่อไป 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 เอิ่มใจเย็นๆนะคะน้องก็คือ ดูต่อไปได้อะเอาไปดูเลยค่ะ ได้ค่ะ ไปกันเลย โอ้น่ารักมาก น่ารักเกินหนูจะสุ่มแล้วนะ โอ้น่ารักมาก น่ารักเกิน หนูจะสุ่มแล้วนะ เย้ได้สุ่มกล่องแล้ว